อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ออกมาหาผึ้งอีกแล้วนะครับผมวันนี้มากันหลายคนเหมือนกันสี่คน ช่างโอด้วยนะครับผมจะมาเอาผึ้งที่เจอไว้ มากับน้องชายด้วย อ่านู่นครับผม สวัสดียัง แล้วเจ้าตัวเล็กนะครับผมเจ้าตัวเล็กขึ้นมารอบแล้วผมให้ลงนะครับผมมันสูง โน่นเจ้าตัวเล็ก
สวัสดีครับ
<laughs> มองไม่ค่อยเห็นเลยใบไม้บังโหแต่วันนี้ ผมเลยขึ้นมาเองเป็นมิมนะครับผม ดูหัวน้ำครับผม สุดยอดนะครับผม ใหญ่ ปิดตานะครับผม ลัง
ดีมาคอยรับมิ้มกัน
ก็พอได้นะครับผม ไปเดี๋ยวลังผมไม่เอา นะครับแล้วก็จะพาดไว้ เอาแต่ น้ำนะครับผมไปย้อนแสงครับผม ไปครับ ผมเอาลงไปแล้วครับผมผม ลังไม่เอานะครับผมผมตัดพาดไว้ข้างบนแล้วลังกับตัวอ่อนกำลังกินเหมือนกัน รอบสามรอบสอง อ่ะเนี่ยครับผมช่างโอกำลังถ่ายอยู่ มากับช่างโอจริงๆนะครับผม อ่ะดูสิโอ้โห เบลอเลยครับผม
ดูไกลๆย้อยนัวพึ่งเลย
พลิกพลิก พลิกให้ดูในรูในหลอดนี่
ย้อยย้อย
อ่ะไปใส่ถุง อ่ะโอ้ว่าไงเห็นกล้องแล้วยังไง
เห็นแล้วครับ
<laughs>
รอรุ่นหน่อย
อ่าเดี๋ยวไปลุ้นผึ้ง
พ่อ
รอรุ่นหน่อย
กันครับผม
เอาไก่มาตัดก่อน
โอ้โหเสียดายเลยครับผม ลมตียกยวงเลยครับผม โอ้โหนู่น หัวน้ำยังอยู่อีกข้างบน ร้อยอ่อนด้วยครับผม โคตรเสียดายครับผม โอ้ย เนี่ยครับผมน้ำหัวน้ำนี่ นี่ นั่นเนี่ยครับผม ลัง
น่าเสียดาย
เนี่ยครับ ละเนระนาดแล้ว
เดี๋ยวดูเกสรครับนี่
หัวน้ำหล่นมานี่ครับผมดูเกสร เนี่ยหัวน้ำมันหล่นลงมานี่หมดเลย เป็นกาบเลยครับผมกาบใหญ่ด้วยหัวน้ำไม่ใช่เล็กครับผมผึ้งรังนี้
กลับใหญ่นี่โห
นี่ดูกาบหัวน้ำครับผม
นี่รอยปิดตานี่ โอ้
โคตรเสียดายครับผม ไป
เฮ้ยมีน้ำขอกินด้วย
เดี๋ยวไปหาใหม่เอาไปล่อมิมก่อนไหม เจอมิมไว้หนึ่งลังครับผม ไป
เอาน้ำกลางปีกเลยนะ
เห็นไง
ปีกเลย
โอ้โห
นี่นะ
อืมลังใหญ่เลยครับผมอันนี้คนละลังนะที่ว่าจะไปตีอันนี้อยู่กับต้นมะขามครับผม ไปเดี๋ยวผมขอขึ้นครับ
ใจขึ้น
ไม่ได้ไม่เสียเวลาสายเสียดายผึ้งครับผม
สายขึ้น
ลมเอาไปยัดหาซะแล้ว เอาลงมาแล้วครับผม หัวน้ำปิดตานะครับผมตะแก่ นะครับ นี่ ลังขอครับผม มาไกลพาดพึ่งด้วยครับผม ขอ ไปครับไปเอาอีกลังครับผม
สวัสดีครับ
หวัดดีเรื่อง
อ่ะ
work ไหม
จบคลิปแล้วจบคลิปแล้ว
ยัง
มันจบคลิปแล้ว
ยังไม่จบจะรีบจบไปไหนคนดูเขาจะรำคาญเอาอะไรว่าสั้นจังเลยคลิป ไป
เรื่องเขาเถอะ
ไปดูอีกลังครับผมช่างโอเจอ
ไปนะครับ
มารยาทเนาะดีจังหวัดดีทุกรอบ กล้องเบนไม่ได้เลยกล้องเบนไปหานี่สวัสดีแหละ ไปครับผม ไปเดี๋ยวดูรังช่างโอใหญ่นะครับผม
ขอตี
ดูต่ำๆ
อยากตี
อ่าตัวเล็กจะตีเดี๋ยวโหนไหมตัวเล็กตัด
แย่งกูเลยเหรอ
ไง
ใช่ครับ
แย่งกูเลยเหรอ
นี่ นี่ครับผมหัวน้ำโปนเลย
ไม่ต้อง
นะครับ
น่าจะอ่อนนะ
ลุยลุยลา ที่กาโลพวกกาเลโอคือกาเล
ไม่ต้องล้นแล้วเขย่าเลย
มึงกาเลบูราโอ้ต้นพุทราด้วย
ไป ขอ ลุยครับผม เนี่ยเนาะไม่ได้พึ่งอะเนาะ
อืม
ต้องเอาอย่างนี้ไป
จัดทุกช็อต
ยิ้มรอ
ไปยัง สวัสดีครับ หลังใหญ่แต่ใช้ใบไม้นะครับผม ดู
มันไกลครับ
ไม่ไม่มิมกับเราวิ่ง
ดูแล้ว
เป่าใส่ครับผม เอามาใกล้ๆกล้องอ่ะ โยชิ ชาแนลไม่หล่อนะครับ
แก่ครับ
แต่ใจดีครับผม
ใจดีหนีพึ่ง
หนวดขาวเลย เฮ้ย จะรีบเขย่าทำไมหมอยังไม่เมา เอาแล้วไอ้ตัวเล็ก เดี๋ยวได้ต่อยกันนัว
อยู่นะปิดตา
หัวน้ำปิดตาไง
มาดูงี้ดิปิดตา
ใน ก่อนนะของ
มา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 โอ้โหน้ำสวยครับผมปิดตานะครับนู่น ไอ้ตัวเล็กเขย่าซะแล้วมิมยังไม่ทันเมาเลย อ่าไม่ใช่เมายังไม่ทันตื่นเลย เป็นไงโดน
สองแม่แล้ว
สองแม่แล้วเขย่าเมื่อกี้ครับผม <laughs> ไอ้นี่
หนึ่งแม่ครับนี่ครับ
อ่านี่ก็โดนนี่ครับผม
รอยยังขาอยู่เลยครับ
แจม <laughs> เอาอีกเนี่ย
แจ่มเลย
เอาอีกเนี่ย ช่างโอบอกเอาอีก นี่ครับผมแม่สวย
โดนแต่เช้าเลยกู
ไปหากันต่อครับผม เจออีกแล้วครับผมมิมไม่ใช่พึ่งนะ
เอา
นี่ โอ้โหมืดตึบเลย ไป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  เดี๋ยวไป เอาลงมาให้ดูครับผม เอาลงมาแล้วต่อยโอเต็มหัวเลยครับผม นี่
อยู่ข้างล่างก็โดน
ดีนะมีหมวก หัวน้ำสวยครับผมนี่
ไกลไหม
ผมก็บอกแล้วพึ่งมันไอ้มิมมันต่อย โอก็ไม่อยากจะปิดหน้านะครับผมเลยเขย่าตัวให้ต่อยซะ <laughs> สวยงาม สวยไหมโอ้ นู่นยังไม่เปิดหน้าเลยดูครับเต็มหัวหมด
สวย เต็มหัวเปิดไม่ได้
ไอ้หมวกหมวกลูกนี้เห็นประจำนะทั้งผึ้งทั้งมิมต่อยตลอดไปเดี๋ยวเก็บแล้วก็ไปเลย
ดูลุมอ่ะ
ไปครับผม
ดูน้าโอโดนลุมอ่ะ
ไปหากันใหม่ครับผม
ไอ้ยิ้มดูดูน้าโอโดนต่อย
ขับบอกไปหากันต่อเดี๋ยวก็อีกเนี่ย ไปครับ
เท่
ไปยัง
เท่
ไปยัง
ไป
ดูแล้วปล่อยมัน
ไปดูต่อ
ฮะไปดูต่อ
ดูต่อ
โอ้โหขนาดมียังขนาดนี้อย่าไปดูต่อเลยไป อ่ะเดินหาผึ้งเจอไม่มีแล้วครับผม นู่น
น้ำเห็นลึกเลย
หัวน้ำไม่ใช่เล็กอีกแล้ว นี่ เดี๋ยวให้ช่างโอโหนผมตัดไปครับ เมื่อกี้เต็มหัวนะครับผม
อ๋อจุด
ต่อยครับผมช่วงนี้
กิ้ง
นี่
ปัง
ปาดสวยนู่นเจ้านู่นตัดกิ่งลงไปนู่น นู่นป่าเตียนเลยนู่น
แค่ไปถึงเลย
เอา สวยครับผมโอ้โหน้ำแหลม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  ไปเดี๋ยวไปตามผึ้ง
เหลือสักสิบลัง
อ่ะ ไปครับผมสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรอชมคลิปต่อไปครับ
ครับผม